สวัสดีค่ะ วันนี้ก็
เอ้ย คุณใส่แว่นอันนี้มันมีเลสไนยังไงหรือเปล่าครับวันนี้คุณจะมา react เพลงอะไรที่มันใส่แว่นหรือเปล่า
เอ้ย ใช่หรือเปล่า
เอ้ย ก็คือ <laughs> นะก็วันนี้เราจะมา react 2เพลงด้วยกัน
ใช่
นั่นก็คือเพลง
แค่น้องชาย
แค่น้องชายกับก็คนมันรอเธอมาตั้งนาน
อ่า
คนมันรักของโทมัสก้องนะคะ
ใช่ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
เอ้ยน่ารักนะจริงอ่ะ
เธอไม่รักฉันไม่รู้ที่เธอไม่รักฉันไม่รู้แต่ที่รู้ฉันนั้นรักเธอมาตั้งนาน
โทมัสเหมือน Chaotix อะ
เธอไม่คิดฉันจะคิดว่าเธอคนนี้ใช่ฝันเข้ากันไม่ยากเท่าไหร่
อัดยัง
เธอจะร้อนฉันก็รักเธอเย็นเป็นน้ำฉันก็รักเธอจะรักฉันจะมาเธอไว้ในใจ
เนาะมันเป็น feel แบบ
ฉันจะตาม
บอยแบนด์ RS อะ
ใช่
ใช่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 
ใช่ไหมถูกไหม
คามิกาเซ่
เออ
ก็คนมันรอเธอมาตั้งนา
คือโทมัสถ้าแบบ
ข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยว
เออ
ถ้าเกิดทันอะก็จะเป็นเด็กกามีนะ
เออเออ
นี่คือสเปกกามีเลยอะ แอะ
อืม
อย่า
อืม
แอะ
เป็นแบบว่าเป็นนักร้องไอแล้วก็ต้องไปเล่นแบบ ซีรีส์แบบ high school อะไรนิดนึงอะ
อ่าถูก
อะไรโทรมาเขินเหรอ
ครับ
ห้ามได้ไหมใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี
อยากตัดหญ้า มันบังสายตา
ว่าแต่ <laughs> ว่าเขาเลือกเพลงเหมาะนะ
ใช่
เนาะเหมาะกับเนื้อเสียงเขาด้วย
ใช่
ถ้าเธอพร้อมฉันก็พร้อมจะยอมอ่อนใจให้วันไหน
นะ กล้องน่ารักจังเลยอะ
แค่เลยเธอ
เอ้ยดีอ่ะเขาเรียกอะไรอะ transition เนาะ
อืม
อืม
เปลี่ยนมุมกล้องอะ ตรงมันเขาดูเหมาะกับ location แพงๆเลย <laughs> ทั้งกล้องทั้งโทมัสเลยอ่ะ
ไอ้วันนี้มันคือที่ไหนอ่ะจะถาม
ไม่รู้ โอ
เอ้ยมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอโทรมา
้ย นะ
เอ
นะกล้อง้ก็คือแบบ
ย เอ้ย เอา
อืม
อื
เอ้ย
มถูก ทำถูกอันนี้คือทำถูกละ
อย่าไปยอมลูกอย่าไปยอมง่าย
ใจฉันเลยนะเธอ
เอ้ย ไอสองคนนี้มันมีความแบบ
ไหมใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี
ใจได้ไหม
ก็คน
น่ารักอ่ะ
รอเธอมาตั้งนานแค่เดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อน
เหมือนประหลัดกับลูกสาวกำนันเหมือนกันนะ
ทั้งตัวและใจ
บอกเลย
ไม่ให้รัก
อันนี้เป็นตัว
มันแบบไอ
ฉัน
support
เรื่องอ่ะนึกออกปะแบบ
จะ ไม่ให้สนฉันจะสน
แก่นแก้วอ่ะ
ผมบอกไงว่าอันนี้เป็นตัว support เพราะว่าลูกสาวกำนันมันจะมีประมาณ 5-6 คน
ก็เป็นเหตุผล ใจ แค่อย่าลำบากกับใจฉันเลย นะเธอแค่อยากให้เธอเปิดใจให้ฉัน
อันนี้คืออะไรนะ ประหลัด ประหลัดจากกรุงเทพ
ได้ไหม
ประหลัดหนุ่มมาใหม่ไฟแรง
คนมันรักห้ามไม่ไหว
ถูก
อยากจะมาปราบผู้มีอิทธิพล
ใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี
คุณฟินอยู่เหรอคุณอย่าฟินกั้นดิ คุณฟินมันออกมา
โอ้ย
เออ
เออ
รู้สึกยังไง
ชอบก็คือชอบเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นเขาเลือกเพลงมาแล้วมันเหมาะกับเสียงน้องเหมาะกับเสียงโทมัสคือเนี่ยชอบเสียงโทมัสมากเพราะว่าแบบฟังแล้วรู้สึกนึกถึงแบบ K-OTIC อะไรอย่างเงี้ยบอยแบนด์อะเนื้อเสียงเหมาะกับการเป็นบอยแบนด์มากอะกองก็ดีกองก็ร้องเพลงเพราะเนื้อเสียงเขาแบบพอร้องด้วยกันแล้วมันไม่ได้แบบว่ามันไปด้วยกันอะเนาะมันไปด้วยกัน
ใช่ แล้วเขาเลือกเพลงหนูรู้สึกว่าเลือกเพลงเหมาะกับเนื้อเพลงเนื้อเสียงเขา
นี่ชอบนี่ประทับใจการแบบวาง mood and tone แล้วก็น่ะ transition การแบบปรับกล้องมุมกล้องอะไรต่างๆมันดูแบบสบายตาดูชัดไปกับดูชัดเจนแล้วก็ไปกับเพลงด้วยมันแบบชิลๆสบายๆน่าจะได้ฟังเรื่อยๆหล่อคือหล่อแล้วหล่อ
อืม อืม
ความหล่อนะเป็นเราชอบเลยไหมเราชอบ
ได้
ได้
ความหล่อ
เพราะชอบเหมือนกัน
เราชอบความหล่อของพี่ประหลัดมากเลยแล้ว
ทำไม
มันแบบเข้าใจว่ามันเป็น feel อ่ะเออแล้วแบบ
กลายเป็นพี่ประหลัดไปแล้ว
เออน้องก้องก็แบบดูแบบ
นึกถึงเขาใส่ชุดแบบประหลัดอ่ะมันเหมาะมากเลยนะพี่เอาจริงอ่ะมันก็ดูเหมาะ
น่ารักอ่ะ คือ character มันชัดมันโดดออกมาเลยแบบชัดเจนเลยอ่ะ
ไปกันต่อ
เพลงต่อไปคือแค่น้องชาย
อ่า
ไปกันต่อเพลงที่สอง
เขาเปิดมาก็หล่อแล้วไง
อันนี้เป็นอะไร นี่ที่แม่
เป็น ประหลัดเหมือนกันแต่ว่าเข้าสู่สำนักงานใหญ่
666 Wi-Fi password ของฉันถ้าเธออยากใช้มันมาจากวันเดือนปีเกิดของฉันและเธอรวมกันแค่นั้นไม่มี
อุ้ยแสดงว่า มีเพลงนี้เบากว่าเพลงที่แล้ว
ใช่ไหมเพราะว่าความดังมันเท่ากัน
อะไรภายนอกแค่สบาย real life baby เธอรู้ไหมความสงสารของเธอมันทำให้ฉันต้องเกือบตายต่อให้ชอบเธอไปก็เท่านั้น
ใช่เพราะว่าความดังเมื่อกี้มันเท่ากัน เกือบตาย
หูหล่อ
โอ้
ยังไงมันก็เป็นได้
มาก
ในหัวคืออะไรรู้ปะ
แค่ในฝันเธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย
เรื่องราว
น่ารักแบบน้องชาย
ออฟฟิศเนาะออฟฟิศออฟใจ
เธอบอกเราไปกันไหม
เฟซ
บายพี่ออปชั่น
ได้ บางทีแค่สงสัย And I wanna know เธอ
อันนี้เขาพิมพ์อะไรอ่ะ
บอกว่าฉันเป็น
ส่งเรื่อง
ส่งเรื่อง
น้องชาย
ชอบอ่ะ
แค่เด็กกว่าแล้วไง
หนูชอบที่เขาวางมุมกล้องเหมือนเป็นกล้องวงจรปิดอะ
ให้รับผิดชอบเธอก็ไว้
เออ
เก๋
แล้วพี่เก่งทำอย่างเงี้ยสามที
อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสักหน่อย
ฉัน
Hey shorty เธอทำอะไร
ชอบเลย จะทำอะไร
อ๋อม
นะ
ช่วงนี้
าก
อ่ะอ่ะ
ว่าจะชวน
เจ้าชู้
อ่ะ
ที่ coffee ไปด้วยกันไหมที่รักเอ็ไม่ใช่สาว
นั่นไปเรียกเขาที่รักนะ
แม็กเติ้ลเหรอแม็กเติ้ลแม็กซี่
ครับลืมไปว่าสถานะ Baby I just need just wanna be with you เจ็บทั้งที่
Be with you เรื่อง
นี่คุณคนที่แปดเนี่ยนะใส่แว่นนะเขาเนี่ย
รู้ จะเธอได้แค่เพียงในฝัน
เป็นแม่บ้าน
แต่ความจริงมันไม่ง่ายอย่างนั้น
เหมือนหมา
เธอบอกว่าฉันเป็นน้อง
เอ๊ะ ไม่แบบน่ารักไงแบบหมาบอก
เอ้
ชาย
แบกอะ
ยนี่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 
น่ารักแบบน้อง
เนี่ยเขา
เคยมีสักแวบไหมที่รู้สึกมองหน้ากันแล้วเหมือนส่องกระจก
ชาย เธอบอกเราไปกันไม่ได้
เออ แล้ว พอเป็นอีกเฟรมหนึ่งมันจะมีอีกเฟรมหนึ่ง
บางทีก็สงสัย And I wanna know เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย แค่เด็กกว่าแล้วไง
แค่เด็ก ไงอันเนี้ย
ให้รับผิดชอบเธอก็
อันเนี้ยเหมือน ก็เหมือน
เป็นสองคู่อ่ะ
ไหว อายุน้อย
นี่
นี่
ไม่ได้แปลว่า
แล้วนาเติ้ล
คุณเลือกเลยว่า
รักไม่เป็น
นาเติ้ลแบบ
จะเป็นโกลเด้นหรือมาทิชูคุณเลือกเลย
สักหน่อย เธอไม่ต้องเรียบ cause I can make it wilder ไม่เป็นไรถ้าเธอจะไป
นี่นี่นี่ชอบ part นี้มาก สามแรปเปอร์
gonna be alright เวลาที่ต้องซื้อ
เสียงโทมัสเวลาแรปดีมากเลยอ่ะชอบโทนเสียงมาก
นี่
อ้าย
นี่7.2คำต่อวินะ
ว่าฉันเป็นน้องชาย น่ารักแบบน้องชาย
ทำไมคนนี้เขาจึ้งตลอดเลยอ่ะ
เธอบอกเราไปกันไม่ได้
ก็ต้องให้เขา
บางทีก็สงสัย And I wanna know เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย
หนูชอบท่อนนี้ของพี่แม็กมากเลย
แค่เด็กกว่า
เออ
เนี่ยเห็นปะ
แล้วไง
เขาหล่อตลอด
ว้ายหล่อ
ให้รับผิดชอบเธอก็ไว้
เวลาหน้าเขาคมอ่ะ
อายุน้อยแต่เลิกพูดได้แล้วว่าฉันเป็นน้องชาย
แน่
แค่เด็กกว่าแล้วไง
นี่คือน้องชายสักคนลูก
เอา
ให้รับผิดชอบเธอก็ไว้
อยากเห็นเก่งกับเติ้ลเต้นอย่างเงี้ยแล้วก็ร้องอ่ะอยากรู้ว่าเต้นยังไงอ่ะ
อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสักหน่อย
อย่าหรอ อย่าหรอ
Yeah
พี่มี
ฉันเป็นน้องชาย
เออชอบคอนเซปต์
นี่ ใช่
นี่ยังหล่อ
เก่ง
เออ
ดี
เขา
อ่ะ
อ่ะ
อ่า
เป็นยังไง
ชอบคอนเซปต์
ใช่แต่เราต้องบอกงี้ก่อนว่าจริงๆแล้วเราดูกันมาแล้ว
มาก ใช่
รอบที่100ละอันเนี้ย
รอบที่ 85 ล้าน
แต่เพิ่งจะได้มีโอกาส reaction ก็เลยมันอาจจะไม่ได้บอกว่า
ถูก ว้าวแต่จริงๆเรื่องเพลงเรา
ความรู้สึกพุ่งพล่านขนาดนั้นแต่ใจความเราคืออยากจะ
ต้อง
recap ว่าเรารู้สึกยังไงกับผลงานชิ้นนี้
อืม
ในมุมของคุณภาพงานหรือว่าไอเดียของความคิดงาน
ถูกอ่า
ซึ่งสำหรับนี่นะนี่ให้เป็น top rank ของ cover ในปีนี้เลย
เออ
เรื่องคอนเซปต์เรื่องสีภาพเรื่องกล้องเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือ
มัน
มันใหม่อะสำหรับนี่นะนี่รู้สึกว่ามันใหม่อย่างแบบตอนที่เขากระชากซูมเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยคือเราอะจะเห็นในซีรีส์ของดูมันดิอยู่แล้วแหละที่มันเป็นซีนตลกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ค่อยได้เห็นใน
อืม
cover หรือว่าใน MV ของดูมันดิอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอเขาเล่นแบบนี้มันดูมันมีความแบบมันดูน่าสนใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันมี sense ของความตลกอยู่แล้วมันน่ารักมากหรือว่าเรื่อง
อืม
mood tone ความแบบวินเทจความเรโทร
แล้วหนูชอบ ที่มัน
แต่ว่าไม่ได้แบบเก่าขนาดนั้นก็คือแบบ
เออ
modern อะ
แล้ว
ปีแบบปี30อะไรอย่างเงี้ยเออคือยัง
เออ
คิดมาแล้ว
เป็นแบบเทปคาสเซ็ตอยู่อะไรประมาณนั้นหรือปะ
ใช่
อันนี้น่าจะเดาความตั้งใจของเขา
ใช่ก็ feel นั้นแต่
ว่าเขาตั้งใจให้มันเป็นออฟฟิศ
modern แต่มีความ modern นะเพราะว่าจอแบนแล้วจอแบนแล้ว
อืมใช่ใช่เราจะ จอแบนแล้วไม่งั้นจะเป็นจอตู้เออ
อ่าถูกก็จะเป็นจอ
อะไรก็ represent ผ่านเสื้อผ้าได้ดี
เออจริง
นะว่าไง
มันชอบ มันชอบเพราะทุกคนหล่อหมดเลย
<laughs> หล่อละลานตา
หล่อละลานตาเจริญหูเจริญตาไปหมดเลย
เนาะคือมันเป็นเรื่ องที่แบบ
แล้วที่เอาทุกคนมาใส่แว่นอะ
เออ
มันแบบ มันดีอ่ะ
คืออยากรู้ว่าเริ่มต้นมันคือมีคนนึงใส่แว่นแล้ว
มันดี
อืม
แบบอ้าวไม่ได้ผมต้องไปหามาใส่หรือแบบว่าทุกคนอ่ะเรานี้เรามาแจกแว่น
เออ อันนี้แจ็คแว่น
ให้ทุกคนใส่อะไรเงี้ยเพราะว่า มันก็เป็นเรื่องที่ยากที่ออฟฟิศนึงจะมีคนหล่อ7คนแล้วคนหล่อ7 คนใส่แว่นหมดเลย
ถูก ถูก
มันก็
แล้วใส่แว่นแล้วหล่อทุกคนเลยด้วย
จริงชอบวิธีการเล่าเรื่องใช่ไหมมุมกล้องมุมภาพชอบวิธีการคิดต้องบอกว่าชอบตั้งแต่เลือกเพลงแล้วแค่น้องชายมันเป็นอะไรที่แบบว่าก็ไวรัลประมาณนึงเลยมากๆเลยอะแล้วแบบพอเอามาเล่าเรื่องด้วยวิธีใหม่เลยแบบเนี้ยมันทำให้น่าสนใจแล้วก็แต่ละ
อ่า อืม อืม
part ที่เลือกให้แต่ละคนจับคู่กันร้องอะ
อืม
มันดึงเสน่ห์ของแต่ละคนออกมาได้กลุ่มที่แบบเรารู้สึกชอบอีกกลุ่มนึงเลยคือ3คนที่แรปอะ
อืม
อ่า
มันเป็นเคมีอะไรใหม่ๆมากโทมัสน้องเจอแล้วก็น้องเติ้ลใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มันเท่ด้วยมันแบบ smart ด้วยแล้วก็น่าสนใจตรงที่ว่าเขาเลือกโทนคีย์หรืออะไรสักอย่างให้มันแบบ
เลือกท่อนเหมาะกับแต่ละ
เนาะเลือกท่อนเหมาะกับแต่ละ
เหมาะแต่ละคน
คนด้วย
คนด้วย
ได้
ใช่
จริง
คือเติ้ลก็เสียงบางแล้วก็มีความแบบ flow ไหลเลื่อนไหลลื่นโทมัสก็เสียงแบบเบสหน่อยต่ำหน่อย
ใช่ใช่
ๆ
มีความแบบนั้น
ใช่
เออ
เออ
พี่แม็ก
มัน พี่แม็กที่เข้า
พี่แม็กเต็มที่
พี่แม็กว้าวมาก
มา
มาก
มาก
จริง
เป็น key message ที่แบบเดินคือพุ่งเข้ามาเลยแล้วแบบบวกกับภาพที่เห็นบวกกับหน้าด้วยมันแบบ
ใช่
หล่อคือแบบอยากยกมือไหว้เข้าใจว่า
หล่อ ละลานตาไปหมดเลย
แล้วเป็นฟิล์มแบบเฟรมแบบพี่แม็กน้องเติ้ลแล้วก็พี่ซีอ่ะคือมันแบบ
จริง
จากรุ่นสู่รุ่นเข้าใจว่ามันคือความหล่อแบบคือ
อ่า จุกจากรุ่นสู่รุ่น
คนที่จะขึ้นเป็นตัวพ่ออะไรเงี้ยแบบดูพี่นะลูกอะไรอย่างเงี้ยเออเขาเล่นกันแบบนี้คือแบบเออเราก็อยากเห็นแอบเห็นอยากเห็นพี่แม็กกับน้องเติ้ลนั่นแหละเพราะว่า
เออ
อืม
ตอนเขาไปเชียงใหม่ด้วยกันเขาแบบ
แล้วเขาดูสนิท
น่ารักเขาดูแล
อ่า
กัน
เออ feel แบบว่า daddy พ่อลูกอะไรแบบ
อ่
ใช
เนี้ยมันน่ารั่กดีก็
า
ก็น่ารักแล้วก็ชอบเก่งเติ้ลชอบที่เขาแบบทำนั่งเหงื่อที่เราเห็นแบบเราว้าวๆขนาดดูหลายรอบแล้วอะคือพี่เน็ต
อืม พี่เนท
อืมใช่
หล่อมากหล่อแบบ
เรายังว้าวทุกครั้งที่เป็นซีนพี่เน็ตอะ
มัน
พี่เน็ตมันหล่อจริง
มันเข้าถึงอะไรว่ามันคือความ signature ของแบบหน้าอะไรอย่างเงี้ยดูแบบ
ท่อนเขาที่เดินมาแล้วกล้องซูมเข้าแบบ หล่อ
จริงคือในเพลงมันก็จะมีท่อนที่แบบว่าเป็นไฮไลท์ใช่ไหมแต่ว่าทุกคนด้วยความที่ทุกคนเป็นหน้านักแสดงอยู่แล้วเว้ยมันมีความแบบในท่อนนั้นนะต่อให้มันจะเป็นท่อนทั่วไปเลยอะ
อืม
แต่มันก็เด่นหมด
แต่ มันก็เด่นแล้วมันดึงความสนใจออกมาได้มันดูเล่าเรื่องอะไรแบบเนี้ย
เออถูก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 
อืม
มันทำให้เรารู้สึกว่าถ้าซินแบบนี้นักแสดงแบบนี้
อืม
เป็นซิทคอมล่ะ <laughs> เข้าใจปะมันแบบมันทำให้เราเห็นว่าแบบเฮ้ยถ้าดูมันดิทำซิทคอมอ่ะมัน
เนาะ
นักแสดงมันพร้อมอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยการเล่าเรื่องที่มันแบบมีความตลกธรรมชาติอะไรเงี้ย
จริง
เห็นภาพไหมว่ามันแบบ get idea ขึ้นมาได้แบบน่ารักดีเนาะ
จด
ประมาณนั้นจดไว้นะคะ
เนาะเป็น setting แบบ ออฟฟิศ
เป็นออฟฟิศอะไรแบบนั้นอะ police office อะไรก็
ไม่รอ
<laughs> โดยรวมแล้วกันก็คือชอบ get idea ว่าเราซื้อไอเดียที่แบบว่าเล่าเรื่องแบบนี้มุมภาพแบบนี้ชอบมากไม่เหมือนกันให้เป็นแบบอันดับหนึ่งเลยสำหรับ
ถูก
อุ้ยพี่
DMD cover
จริงเพราะว่าอันนี้
ในปีนี้
เป็นอะไรใหม่ๆจริงๆเนาะเป็นอะไรใหม่ๆมากนะสำหรับนี่
ใช่ ใช่ อ๋อแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแก๊งพี่พระเอกใช่ไหม
ใช่
เรามารอดูกันว่าแก๊งยายคนสวย
ฮบ
เขาจะมาในเพลงอะไรจะแบบ sorry หรือว่า
อาจจะเป็นคิดคิดของโฟอีแบบ
โฟอีฟหรือเปล่า ค
คิดิคิด
ดเธอคิด
เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้หรือว่า
ฮอตชื่อ
เป็น
ฮอต
ฮอต
ไปได้
ก็รอ
รอดูสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้
ดู ถ้าเกิด DMD cover ปล่อยออกมาอีกนะ
ก็ดี <laughs> เดี๋ยวรอดู
ก็ดีก็รอดูปล่อยมาแน่นอน
ว่าเราจะใช่
ไปกันต่อ ได้ว่า
ว่าเราจะได้ทำไหมแต่ว่าเราก็
นอกสถานที่อีกหรือเปล่า แต่ก็ดีนะเป็นกำลังใจให้อยากให้ทำงานใหม่ๆป้อนออกมาให้แบบนี้ได้เห็นอีกเพราะว่าน้องๆอีกหลายๆคนเลยที่มีความสามารถ
แต่เมื่อกี้ ใช่ ใช
อยู่ในค่าย่นะก็อยากจะได้แบบเห็นออร่าเห็นความสามารถน้องๆออกมา
ถูก
นะครับ
โอเค
วันนี้ก็ขอบคุณครับทุกคน
เราวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วทุกคน บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไป 3 4 sorry
sorry
4 ไป
ใช่